ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านตอนเช้าครับผมเดี๋ยวมาดูชวนชมที่บ้านนานะ ที่ผมถ่ายเมื่อคืนนะอันนี้เกสรเขาแลบสวยนะ แลบสวยสวยยาวแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้ขี้เหร่นะไม้ตัวนี้นี่ เพราะว่าไม้เราต้องไปเปลี่ยนดินอีกครั้งหนึ่งไม้ถึงเราจะโตได้ไวนะครับผมไม่ได้ขี้เหร่เลยนะ สวยนะไม้ตัวนี้จะสวยนะ ก็ไม้ยังเล็กอยู่อายุยังไม่ได้ แล้วก็ต้นนี้ด้วยก็เกสรก็แลบใช้ได้สวยเช่นกันนะ แต่ว่าฟอร์มประมาณนี้นะ ไปตามฟอร์มกันแล้วกันนะตามฟอร์มอันนี้ต้นเล็กเล็กกว่าเพื่อนนะต้นนี้เล็กกว่าเพื่อน ก็เผื่อข้างในจะเป็นเจ้าของไม้ตัวนี้ก็หกร้อยแปดสิบบาทนะ หกร้อยแปดสิบบาท เป็นไงขาหายยังลูก <laughs> หายยังหายยังมันหายยังลูกหายยังหายยัง เรียนได้แล้วลูก ก็มาดูอันนี้บ้างนะอันนี้จะเป็นต้นพันธุ์นะต้นแม่พันธุ์ผมผมจะตัดกิ่งไปเสียบเรื่อยๆนะ พอดีก็เหลือกิ่งอยู่ประมาณนี้แหละนะเผื่อเราจะเอาไปเลี้ยงต่อเอาไปเป็นพันธุ์อะไรก็ตามแต่นะ ดอกไม่โตมากดอกสวย สวยนะบอกว่าดอกสวยนะต้นนี้ โคตรใหญ่นะเพราะว่าเป็นไม้ที่ตัดนะเพราะเป็นเป็นเป็นต้นพันธุ์นะต้นพันธุ์ ก็มีแดงซับต้นหนึ่งนะประมาณนี้แหละนะไม้ขาดน้ำก็เลยไม่ค่อยสดชื่นไม่ค่อยสวยแดงน้องซับต้นนี้ อันนี้เป็นแดงซับแท้ๆเลยนะ ใบนี่สวยนะถ้าสมบูรณ์ ก็เป็นสีแดงมีขอบสีอ่า สีน้ำเงินนะอมดำนิดๆนะบ่งบอกถึงทรัพย์นะครับผมก็ สองร้อยห้าสิบนะเผื่อจะเอาไปเลี้ยงครับผมก็ไปสองร้อยสิบบาทนะก็ อันนี้สวยนะดอกสวยนะ เช้านี้มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมขอบคุณที่มาเยี่ยมชมต้องรีบ เตรียมตัวอาบน้ำไปทำงานก่อนครับผมขอบคุณแล้วก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ